สวัสดีค่ะพี่น้อง พาพี่น้องมากินข้าวปุ้นซาวค่ะ น้ำปลาร้าปรุงเครื่องแล้วค่ะ ปรุงเรียบร้อยแล้ว พริกสด บดใส่กันกับขิงค่ะ พริกป่น เผ็ดๆเลย ป่นเองค่ะ แตงกวาหั่นไว้ผักสด ผักลวกค่ะ ผักสด มีทุกอย่างค่ะ แซ่บค่ะพี่น้อง จัดจานเลยค่ะ ข้าวปุ้นฮ้อน ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าค่ะ ยั่วๆเลยค่ะ รสจัดๆเลย มากินนำกันค่ะพี่น้อง น้ำปลาร้าสุดยอดเลยค่ะ เข้มข้นดีคัก เผ็ดสะใจค่ะ พริกสดใส่ขิงอ่อน บดใส่กัน ผักลวกกะลวกแครอท ถั่วงอก ผักกาด กวางตุ้งค่ะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะ พอมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อ หนาวลมหนาวเข้ามาแล้ว รักษาสุขภาพเด้อค่ะพี่น้อง คลิปนี้ไว้แค่นี้เด้อค่ะ มากินแซ่บๆนำกันค่ะ สวัสดีค่ะ